เอาจริงแล้วตอนแรกที่ผมซื้อกล้อง OBSBOT มาเนี่ยผมดูกล้องอื่น ซึ่งราคาเป็นหลักหมื่น แล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ซื้อไม่ใช่เพราะราคา แต่ว่าเพราะว่าเป็นคนซึ่งชอบแค่เว็บแคมนะฮะไม่ชอบกล้องซึ่งสามารถพกไปมาได้ แล้วก็ทำคอนเทนต์ในเวลาอยู่นอกสถานที่ แบบพวก DJI Osmo Pocket หรือแม้กระทั่งรุ่นท็อปของ OBSBOT ซึ่งเป็น Tail Air ซึ่งราคาประมาณ 20,000 มันก็ซื้อได้แต่ว่าทุกครั้งซึ่งผมไปท่องเที่ยวเนี่ยผมก็พกมือถือไปนะฮะแล้วก็ไม่เคยอยากทำคอนเทนต์ทั้งๆที่ควรจะเป็นคอนเทนต์ที่ทำคืออยู่ในช่วงท่องเที่ยวเนี่ยมันชอบเดินไปเดินมาดูนู่นดูนี่ แล้วก็ตากแดดเหงื่อตก แล้วก็หาอะไรทำตลอดเวลาโดยที่ไม่ให้ตัวเองนั้นอยู่เฉยๆนะฮะมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งทำงาน แต่ว่าระยะหลังผมมาดูยูทูบเบอร์ซึ่งเขาทำคอนเทนต์ในเวลาที่เขาไปตามสถานที่ต่างๆ ก็เยอะ แต่ว่าอย่างไรก็ดี มันก็ยังไม่ทำให้ผมรู้สึกว่าจะต้องทำคอนเทนต์แบบนั้น อย่างไรก็ดีในอนาคตหากผมมีช่วงซึ่งต้องเดินทางเนี่ยผมคงจะมีคอนเทนต์แบบนั้นบ้างนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนผมนั่งคุยกับโปรดิวเซอร์ผม เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราจะหิ้วคอมพิวเตอร์ฉบับกระเป๋าหิ้วไปมา มันก็จะมีกระเป๋าแล็ปท็อปอะที่ผมหิ้วไปมา แล้วก็จะใส่คอมพิวเตอร์ข้างใน แล้วก็มันจะเป็นคอมพิวเตอร์ซึ่งใช้ในการตัดงานได้ แล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์ซึ่งใช้ในการนั่งพิมพ์งานได้ ตั้งแต่สมัยวัยเรียนละถึงสมัยที่เป็นนักข่าวไปที่ไหนก็จะต้องพิมพ์คอนเทนต์อยู่ตลอดเวลานะฮะแต่ว่าพอตอนโตเนี่ยนะฮะพอเริ่มทำงานเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยไม่ชอบหิ้วคอมพิวเตอร์ไป เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าหิ้วงานไปด้วย คือมือถือเอาไปอ่ะถ่ายคลิปถ่ายภาพเนี่ยได้ แต่ว่าถ้าหิ้วคอมพิวเตอร์ไปมันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าหิ้วออฟฟิศไปด้วย มันเหมือนแบกภาระแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้เที่ยวเป็นเครียดนะฮะ แล้วเมื่อคืนผมก็นั่งคุยกับโปรดิวเซอร์ผมว่าถ้าเกิดผมทำรายการ Living Post Peak Living Post Peak เนี่ยก็คือช่วงซึ่งไม่ได้อยู่หน้าจอแบบเนี้ยในเมืองไทยสมมุติว่าผมจะต้องเดินทางไปที่ไหนสักอาทิตย์หนึ่งเลยไงเงี้ยหรืออะไรในลักษณะนั้นเนี่ยผมอยากทำ Living Post Peak ซึ่งมันก็คือการใช้ชีวิตหลัง Voice นะฮะ แล้วนั่นก็คือการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว แต่ว่าประเด็นก็คือว่าสมมุติว่าผมมีกล้องอย่าง DJI Pocket หรือ OBSBOT Tail Air ซึ่งกล้องมันดีมากเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีไมค์ wireless ติดตัวไปด้วยเนี่ย คือมันก็ต้องบันทึกใน SD card แล้วการบันทึกใน SD card พอบันทึกเสร็จไอ้กล้องแบบนั้นอ่ะมันไลฟ์ไม่ work มันไลฟ์ได้แต่มันไลฟ์ไม่ work เพราะว่ามันไลฟ์โดยการที่มันต้องเชื่อมสัญญาณผ่านมือถืออีกทีอยู่ดี มันก็คือต้องอยู่ในที่ซึ่งเน็ตดีเยี่ยม แล้วก็ไลฟ์ได้เหมือนที่บ้านอะนะพูดง่ายๆคือว่าต้องมีเน็ตซึ่งเร็วแล้วก็เสถียรถึงจะไลฟ์ได้นะฮะก็ต้องเชื่อมผ่านมือถือที่เน็ตดีๆ เวลาอยู่ในต่างประเทศเวลาเที่ยวไอ้ส่วนนั้นก็โอเค ประเด็นที่ทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ work ที่มานั่งซื้อกล้องแบบนั้น เพราะว่าพอบันทึกเสร็จ ผมต้องเอา SD card เนี่ยแกะออกมา แต่ว่าผมนั่งคิดดูว่าผมเอา SD card ไปเนี่ยพอผมบันทึกใน DJI หรือใน OBSBOT ไอตัว cam ที่หิ้วไปมาเนี่ย ผมต้องแกะ SD card นั้นออกมา คืองี้ เมื่อวานโปรดิวเซอร์บอกว่าผมสามารถอัปโหลดจาก SD card นั้นได้ผ่านมือถือผม สมมุติว่าผมจะไปปีนเขาแล้วผมจะบันทึกคอนเทนต์แล้วผมจะอัปโหลดคอนเทนต์นั้นจาก SD card การอัปโหลดไฟล์เข้า Drive จาก SD card ที่ใส่อยู่ในไอ้พวก DJI หรืออะไรพวกเนี้ยถ้าอัปโหลดผ่านเน็ตแล้วใช้มือถือเนี่ย ผมลองละมัน slow มาก มันสู้กับการเอา SD card ออกมา แล้วเสียบเข้าแล็ปท็อปเครื่องที่มีพลังเชื่อมเน็ตดีๆเนี่ยมันสู้ไม่ได้เลย คือผมเคยเอา SD card เสียบเข้าคอมที่บ้าน ขนาดไม่ได้มีพลังอะไร แต่ก็เน็ตแรงมันถึงจะทันใจ เพราะฉะนั้นเวลาอัปโหลดไฟล์จาก DJI แล้วก็ผ่านเน็ตในมือถือในเวลาไปเที่ยวเนี่ยไม่ work คือทำไมผมบ่นเรื่องนี้ให้ฟัง ผมบ่นเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าอีกหน่อยสมมุติว่าผมจะต้อง บินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยผมจะมีวิธีจัดรายการแบบนี้ แล้วที่ผมบอกท่านผู้ชม เพราะว่าผมต้องการบังคับให้ตนเองทำคอนเทนต์อย่างต่อเนื่อง ผมก็เลยต้องสัญญากับท่านผู้ชมล่วงหน้าไว้ ก็คือว่าถ้ามีกล้องสไตล์ DJI Pocket หรือพวก OBSBOT Tail Air เนี่ยถ้าจะอัปโหลดแบบเร็วเนี่ยมันต้องแบกคอมพิวเตอร์ฉบับกระเป๋าหิ้วในขณะเดินทางอยู่ดี มันไม่มีทางไม่แบก คือคอมพิวเตอร์ฉบับกระเป๋าหิ้วที่แรมดีๆ พลังสูงๆ ต้องแบกอยู่ดี ถ้าไม่แบกมีปัญหาตอนอัปโหลดแน่นอน ถ้าใช้แค่มือถืออัปโหลด คราวนี้เมื่อเป็นเช่นนั้น ผมก็ลองทดสอบอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดใช้มือถืออัดคลิปที่น่าสนใจคือว่าตอนที่ผมอัปโหลดคลิป ผมอัปโหลดในมือถือเข้า Google Drive จากมือถือไม่ใช่เสียบ SD ไม่ใช่เอาสายอะไรมา คืออัปโหลดคลิปจากเนี้ยบันทึกครึ่งชั่วโมง อัปโหลดขึ้น Drive ส่งให้โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์อาจจะอยู่เมืองไทย มันพอไหว เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีข้อสรุปก็คือว่าเราจะไม่ซื้อกล้องอะไรอีกละ เพราะว่าต่อให้ซื้อ DJI Pocket มาแล้วก็ซื้อ OBSBOT Tail Air มาเนี่ยถ้าไปเที่ยวจริง ๆ แล้วต้องทำคอนเทนต์ทุกวัน กระบวนการขั้นตอนในการอัปโหลดต่างๆ นานา มันต้องเอาคอมพิวเตอร์ไปอยู่ดี SD card อัปโหลดผ่านกล้อง แล้วผ่านอินเทอร์เน็ตในมือถือ มัน slow life มากกว่าจะอัปโหลดสำเร็จ คราวนี้ผมคอมเมนต์ทั้งหมดนี้เพราะว่าผมซาวเสียงนิดนึง คนไหนซึ่งดูรายการนี้อยู่เนี่ยรบกวนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ได้นะฮะสำหรับท่านซึ่งเชี่ยวชาญจริง ๆ นะ กับการอัปโหลดคลิปจาก mini SD ผ่านอินเทอร์เน็ตในมือถือ เพราะฉะนั้นคนไหนซึ่งเชี่ยวชาญในการอัปโหลดคอนเทนต์จาก SD เข้า Drive โดยที่ผ่านเน็ตมือถือเท่านั้น คนไหนเชี่ยวชาญคอมเมนต์ได้ ถ้าทำได้แล้วเร็ว ผมอาจจะพิจารณาเจียดเงินอีกประมาณ 20,000 เพื่อซื้อ DJI Pocket แต่ถ้าเกิดมันอัปโหลดได้ไม่เร็ว ผมใช้มือถือพอ มือถือรุ่นท็อปของ Samsung เนี่ยก็อัปโหลดได้ดีเยี่ยมพอ โอเค มีใครเคยลองอัปโหลดไฟล์ผ่านเน็ตในมือถือตอนเดินทางไหมฮะ แล้วจากทำจาก SD card เนี่ย หมายความว่าถ้าอย่างนั้นแล้วผมต้องไปซื้อกล้องแล้วพกไปต่างหากอะผมก็มี wireless อันเนี้ยผมก็เสียบเข้ามือถือบันทึกภาพมันก็ดี เพราะกล้องในมือถือเนี่ยถ้าเป็นมือถือตัวท็อปเนี่ยของทั้ง Samsung และ Apple เนี่ยมันไม่ได้แพ้ DJI นะคือผมก็ไม่รู้ผมจะไปซื้อกล้อง DJI อีกอันทำไมอ่ะใช้มือถือบันทึกไปเลยแล้วก็อัปโหลดจากมือถือเข้า Drive เนี่ยไม่ง่ายกว่าเหรอแทนที่ต้องอัปโหลดผ่าน SD หรือมานั่งเสียบจากกล้องอ่ะคือผมไม่ได้มองว่าคุณภาพของกล้อง DJI เนี่ยมันสูงกว่ากล้องของ iPhone หรือ Samsung รุ่นท็อปไงคือมันก็เหนือกว่าเล็กน้อยมั้งผมดูรีวิวซึ่งเขาเทียบอ่ะมันพอๆกันคุณภาพของกล้อง iPhone ตัวใหม่หรือ Samsung ตัวใหม่มันพอๆกับ DJI แต่ว่า DJI จะสะดวกกว่าถ้าเกิดคุณต้องการตั้งอยู่มุมหนึ่งแล้วก็เล่นลุกขยับนู่นขยับนี่นะฮะคุณพรนี่บอกว่าเรื่องซื้อกล้องส่วนตัวผมมองว่าสุดท้ายยังไงถ้าจะอัปโหลดก็จะไปคอขวดที่การอัปโหลดจากโทรศัพท์สุดท้ายคำถามอาจจะเป็นว่าคุณปลื้มจำเป็นต้องมีคุณภาพภาพที่ดีกว่าไหมคืออัปโหลดมันเป็นคอขวดด้วยการอัปโหลดเอาง่ายๆคืออย่างนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานไม่ได้การอัปโหลดด้วยการไม่มีคอมพิวเตอร์ที่มีพลังและเน็ตที่เสถียรเนี่ยมันคืออัปโหลดไม่สำเร็จที่ผมถามคืออย่างนี้ถ้าผมไปเดินทางแล้วผมเอามือถือผมบันทึกคลิป20นาทีเนี่ยสมมติบันทึกภาพเดินทะเลดูวิว20นาทีผมอัปโหลดคลิปนั้นเข้า Drive Google เนี่ยจากในมือถือเนี่ยสำเร็จไหมโดยที่ไม่มีคอมอะสำเร็จไหมความว่าสำเร็จคือหมายความว่าคลิป20นาทีแม่งอัปโหลด2ชั่วโมงป่ะถ้า2ชั่วโมงไม่นับนะนั่นคือไม่สำเร็จคือคลิป20นาทีมันต้องอัปโหลดไม่เกิน real time ไม่เกิน20นาที30นาทีนะผมถามแล้วกันนะฮะโอเคคุณพิกมี่ลุงปลื้มจะซื้อคอมใหม่อ่ะผมไม่ซื้อไงนี่คือประเด็นผมจะไม่ซื้อคอมใหม่ไอ้คอมที่ผมมีไอ้เครื่องที่ดีมันเป็นอีกเครื่องหนึ่งไม่ใช่เครื่องนี้ซึ่งผมไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วผมแค่ไม่ต้องการแบกคอมเวลาผมไปเที่ยวเพราะว่าเวลาแบกคอมมันเหมือนไม่ไปเที่ยวมันเสียอารมณ์หมดตัวกล้อง Action Cam ส่วนใหญ่มีระบบ Wi-Fi Direct มันน่าจะสามารถส่งไฟล์ผ่านแอปเข้ามาในมือถือได้ครับไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตถ้าเน้นวิดีโอจะแนะนำ iPhone Pro นะครับไฟล์วิดีโอทำได้ดีมากกว่าใช่ไงแต่ว่าผมเป็นหนึ่งในแกนนำของฝ่ายซึ่งต้องการโค่นระบอบ Apple ที่ Steve Jobs สร้างทิ้งไว้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นระบอบที่ทำให้พี่น้องประชาชนทั่วโลกยากจนลงในขณะที่รายได้ไตรมาสสุดท้ายมันปาเข้าไป 144,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวเอาเงินไปซื้อหุ้น Apple ดีกว่าผมเลยไม่ซื้อ iPhone ฮะอย่างมากก็เดี๋ยวถอย Samsung มาที่ราคาย่อมเยาวกว่าแต่กล้องสวยกว่าผมลองคิดดูนะคือยังไงไงทุกอย่างกลับมาที่มือถือ